สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผม Tony Buriram ครับสวัสดี เอฟ ซี ของช่อง Tony Buriram ครับ มื้อนี้ครับพี่น้องภารกิจเช่นเดิมเช่นเคยครับ กับภารกิจหอยเชอรี่สีทองนะครับมื้อนี้จะมารีวิวครับ สั่งมาอีกหนึ่งเจ้านะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ มาเบิ่งครับอันนี้เพิ่งปาดกล้องนะครับดูว่าเจ้านี้แพ็คยังไงนะครับ อ่าโหมาลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นไข่นะครับเป็นไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับครับ ได้กี่ใบ หนึ่งครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า โอ้โห เราจะมาเรียงครับ อืม คนนี้ใช้อหนึ่ง หนึ่งแพ็คนี่มีอยู่สองรัง บางอันนะฮะบางอัน เป็นแพ็ค ด้วย กันกระแทกนะครับ กันกระแทกนะพี่น้อง มีมุนในบ่นี้ นี่ครับ เขาบอกว่าจะได้ประมาณสามสิบกว่ารัง เขาก็มีแพ็คเดี่ยวแพ็ค รวมนะครับหนึ่งมัด โอเคหมดเกลี้ยงครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด ประมาณสามสิบสองนับแบบรวดเร็วๆนะครับอันนี้คือ มีรังเล็กรังใหญ่ปนกันมานะครับสามสิบสองรัง นะครับเดี๋ยวเราจะแกะครับ คราวนี้จะแกะใส่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวเรามามัดทุนครับพี่น้อง มัดทุนนะครับ มัดทุนมัดทุน มัดทุน มาแกะครับบัดนี้ โอ้ยแพ็คยาก เราต้อง เรียนรู้การแพ็คไว้ครับ เพราะว่าเราก็ต้องขาย ในอนาคต หนึ่ง หนึ่งครับหนึ่ง อ่าพี่น้องก็ ไผสนใจก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง Tony Buriram ครับ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ก็สิมีไข่แบ่ง นี่นะครับอนาคตคันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่ นะครับก็สิเปิดแบ่งไป อันนี้สั่งคนละเจ้านะครับเนาะ จากคลิปที่แล้ว คือเป็นเป็นคนละฟาร์มกัน ฟาร์มนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะครับ เลี้ยงข้างบ้านด้วยกัน เลี้ยงข้างบ้าน ชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมส่ง ส่งเคอรี่มานะครับ ใช่ละ สามแล้ว แพ็คนี้มี สี่แผงนะครับ ก็ชิมิ แตกบ้างนิดหน่อย เป็นธรรมดา แต่ว่าคันแตกก็บ่ดีปานใดครับ เพราะว่ามัน เฮ็ดให้มดได้บัดนี้ มดสิมากินนะครับ มดจะมากิน พวกไข่ที่มันแตก มันได้กินมันก็จะมากิน อืม อันนี้ติด ติดอยู่นิดหน่อยนะครับ ติดอยู่นิดหน่อย เสียดายอยู่เดะ มันติดอยู่ใน การกระแทก อันนี้อยู่ประมาณสิบตัว สิบฟองก็สิบตัวแล้วครับ ครับผมพี่น้องก็แกะครับ แกะไข่ พิถีพิถันเนี่ยนี่ ใส่ละเหลี่ยมใส่ละลายมัน บ่กล้าแกะแรงครับ ย้านมันแตก มือเบาๆสุดขีดเลยเดะนี่ มือเบาๆเลย หา หาส้นบ่พ้อ ใช้มีดปาดเอา มีหล่นแหน่อยู่ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ สิบ สิบแล้ว ได้สิบแล้ว เอ้ย เป็นหวัดละ แพ้ฝุ่น อิหยังเขาดังเนาะเมื่อกี้ จามมาเชียวเชียวเลยวะ แต่หอยปังนี่เพิ่นทันได้โทรมาเนาะ ก็สั่งหอยปังไว้อยู่ครับ ประมาณสี่สิบโต เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์เลย ว้าว ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ อ่า ฟาร์มที่แล้วนี่เพิ่นห่อทิชชู่เนาะครับ แต่ไอ้นี่เพิ่นห่อเป็นกันกระแทก ที่จริงผมว่าห่อทิชชู่ก็ได้เดะ กันกระแทกแกะยากว่ะ คนขายก็พยายามที่จะเฮ็ด ให้ คนซื้อนี่รู้สึกว่า ปลอดภัยที่สุดนะครับ เออ ให้รู้สึกว่าเพิ่นนี่ห่อมาดี แตก มีแหน่อยู่ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่ก็คือแกะ เสร็จเรียบร้อยประมาณสามสิบกว่ารัง นะครับ ก็จะตกในวันห้างละสิบบาท สิบกว่าบาท ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลอย บนอ่างนะครับ เพื่อทำการฟักต่อไปนะครับ ก็สิลอยในอ่างนี้นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่ายังบ่ได้เตรียมพื้นน้ำไว้นะครับ ดูจากลักษณะไข่แล้วอีกน่าจะประมาณ <coughs> สี่ห้ามื้ออย่างต่ำนะครับ ถึงจะฟัก เดี๋ยวเรายังมีเวลาในการ เตรียมบ่อนะครับ เดี๋ยวจะเอาพืชน้ำมาใส่ นะครับผม ส่วนรุ่นพี่ครับ จากฟาร์มที่แล้ว นี่ครับก็ยังไม่ฟักนะครับ ยังไม่ฟัก ใกล้แล้วครับ ขาวๆแล้วนะครับ อันนี้รุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่รุ่นพี่ ยังนิ่งอยู่นะครับ ก็กินเก่งอยู่ครับ แป๊บเดียวผักหมดอีกแล้ว นี่ครับ โฉมหน้า ว่าที่พ่อพันธุ์ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามครับพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบ่าว Tony Buriram นะครับ เด้อนะครับ กับโครงการหอยเชอรี่สีทองนะครับ บ๊ายบายครับ